สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูจอยอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะครูจอยก็จะมาสอนเด็กๆในหน่วยสร้างฝันนักคิดนะคะ และวันนี้ครูจอยก็จะมาสอนในเรื่องของการนับจำนวนนะคะ หรือรู้ค่าของจำนวนนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ การนับจำนวนหรือรู้ค่าของจำนวนนะคะครูจอยก็มีเบนยิมที่เด็กๆเคยทำมาแล้วนะคะ มาทบทวนเบนยิมกันเลยนะคะ ก็คือเบนยิมนิ้วโป้งนิ้วก้อยค่ะ เด็กๆชูขึ้นมาทำพร้อมกันกับครูจอยเลยนะคะ เพราะว่าเราเคยทำมาแล้วนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะเทอมที่แล้วนะคะขอโทษด้วยนะเทอมที่แล้วนะคะ ชูขึ้นมาเลยค่ะ ข้างหนึ่งชูนิ้วโป้ง ข้างหนึ่งชูนิ้วก้อยนะคะถ้าครูจอยบอกว่าให้เปลี่ยนเด็กๆก็สลับเลยนะคะ จากข้างนิ้วโป้งก็จะกลายเป็นนิ้วก้อย จากข้างนิ้วก้อยก็จะกลายเป็นนิ้วโป้งนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาทำพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 เปลี่ยน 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 ได้ไหมคะเด็กๆคะลองอีกรอบเนาะ ครูจอยว่าเด็กๆตั้งใจทำมากเลยใช่ไหม ลองอีกรอบนะคะชูขึ้นมาเลยค่ะ ข้างหนึ่งนิ้วโป้ง ข้างหนึ่งนิ้วก้อยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว เปลี่ยน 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 โอ้ยเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆค่ะ เก่งมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เด็กๆค่ะครูจอยก็ได้บอกเด็กๆไปแล้วว่าวันนี้ครูจอยจะมาสอนใน เรื่องของอะไรคะจำได้ไหม จำได้ไหมคะ ตอบดังๆสิคะ ใช้แล้วค่ะ การนับจำนวนนะคะ หรือรู้ค่าของจำนวนนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไป นับจำนวนหรือรู้ค่าของจำนวนนะคะครูจอยก็มีเพลง นับเลขนะคะ มาให้เด็กๆทบทวนตัวเลขก่อนนะคะ1 ถึง 10นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆร้องตามร้องพร้อมไปกับเขาเลยนะคะลูกร้องเพลง1 ถึง 10ไปกับเขาเลยนะคะ นับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ9 10มีทั้งแปดและ9 10นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ9 10มีทั้งแปดและ9 10นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ9 10มีทั้งแปดและ9 10นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ9 10มีทั้งแปดและ9 10นับอีกทีนับอีกที1
2
2
3
3
4
4 5 6
7
7
8
8 9 10นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ9 10มีทั้งแปดและ9 10นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ9 10มีทั้งแปดและ9 10นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 ด 9 10นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆคะ สำหรับเพลง นับเลขนะคะนับเลขเราก็ได้นับเลข1ถึง10ไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะทีนี้เรามารู้ค่าจำนวนของ1ถึง10กันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือเลขอะไรคะตอบดังๆค่ะ ใช่แล้วค่ะนี่คือเลข1นะคะเลข1อาราบิกนะคะแล้วก็1ไทยนะคะข้างบนจะเป็น1อาราบิกข้างล่างจะเป็น1ไทยนะคะเด็กๆค่ะนี่จะเป็น1ไทยนะคะแล้วเรามาดูจำนวน ของเลขที่เท่ากับเลข1นะคะจะมี ช้างกี่ตัว มีช้างกี่ตัวคะนับดังๆ1ใช่แล้วค่ะมีช้าง1ตัวนะคะที่จะ ค่าเท่ากับเลข1นะคะเด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะมาดู เลขอะไรคะตอบดังๆค่ะ ใช่แล้วค่ะนี่คือเลข2ค่ะ แล้วก็เลข2ไทยค่ะข้างบนจะเป็นเลข2อาราบิกข้างล่างจะเป็นเลข2ไทยนะคะ เรามาดู จำนวนของเลข2นะคะเป็นภาพอะไรเอ่ยมาดูกันเลยค่ะจะมีกี่ตัวนะ1 2เลข2มีค่าเท่ากับ2นะคะเด็กๆคะมีจำนวนผีเสื้อ2ตัวนะคะ ต่อไปค่ะ เลข3นะคะ3อาราบิก อันนี้3ไทยนะคะ มาดูเลข3นะคะ จะมีลิงกี่ตัวนะ ช่วยครูจอยนับด้วยนะคะ1 2 3มีลิงกี่ตัวคะเด็กๆคะตอบดังๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ3ตัวค่ะ เลข3ก็จะมีจำนวนลิงอยู่3ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือเลข4นะคะ4อาราบิก พูดตามครูจอยนะคะ4อาราบิก เก่งมากค่ะ4ไทย พูดตามครูจอยนะคะ4ไทย เก่งมากค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเลข4จะมีภาพอะไรออกมาแล้วจะมีจำนวนกี่ตัวคะ ไปดูกันเลยค่ะ1นะคะ มีหมู1 2 3 4เลข4นะคะ ก็จะมีค่า เท่ากับ4จำนวน4นะคะ ก็คือหมู4ตัวนั่นเองค่ะ เลข4ก็จะมีค่าเท่ากับ4นะคะจำนวน4นะคะ ก็คือมีหมู4ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เลข5ค่ะ5อาราบิก พูดตามครูจอยนะคะ5อาราบิก ต่อไปค่ะ5ไทย พูดตามครูจอยนะคะ5ไทย เก่งมากค่ะ แต่ทีนี้นะคะ เรามาดูว่า กระต่ายจะมีกี่ตัวนะ นับช่วยครูจอยด้วยนะ1 2 3 4 5ใช่แล้วค่ะ เลข5นะคะ ก็จะมีจำนวนกระต่าย5ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นี่คือเลข6อาราบิก พูดตามครูจอยนะคะ6อาราบิก6ไทย พูดตามครูจอยนะคะ6ไทย เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆว่าจะมีอะไรออกมานะ มีเสือน้อยนะคะมานับดูเลยว่าเสือน้อยจะมีกี่ตัวนะคะมาแล้ว1 2 3 4 5 6ใช่แล้วค่ะเลข6ก็จะมีจำนวนเสือน้อย6ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้างล่างนะคะเลข7ค่ะเด็กๆเห็นไหมอยู่ข้างล่างนะเลข7มาแล้ว7อาราบิก พูดตามครูจอยนะคะ7อาราบิก7ไทย7ไทยเก่งมากค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูม้าลายนะคะว่า จะมีกี่ตัวนับ1 2 3 4 5 6 7ใช่แล้วค่ะเลข7ก็จะมีม้าลายจำนวน7ตัวค่ะต่อไปนะคะ เลข8อาราบิกพูดตามครูจอยค่ะ8อาราบิก8ไทย พูดตามนะคะ8ไทย มานับเป็ดกันเลยค่ะว่าจะมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8ใช่แล้วค่ะเด็กๆค่ะเลข8ก็จะมี เป็ดน้อยเท่ากับ8ตัวนะคะเด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะ เลข9อาราบิกค่ะพูดตามครูจอยนะคะ9อาราบิก9ไทย พูดตามนะคะ9ไทย เก่งมากค่ะ มาดู หมีแพนด้านะคะจะมีกี่ตัวนะนับช่วยครูจอยด้วยนะมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่แล้วค่ะเด็กๆค่ะเลข9ก็จะมีหมีแพนด้าเท่ากับ9ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเลขสุดท้ายนะคะเด็กๆค่ะก็คือ เลข10นั่นเองค่ะเลข10อาราบิกเลข10มีเลข1กับเลข0นะคะ มีเลข1ไทย1อาราบิกกับเลข0นะคะก็คือเลข10นะคะอันนี้ก็10ไทยก็เป็นเลข1ไทยกับเลข0ไทยเหมือนกันนะคะเด็กๆค่ะ เลข10ก็จะมี จำนวนเท่าไหร่นะมาดูกันเลยค่ะ นกฮูกนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ เลข10นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ10นะคะก็คือมีนกฮูกเท่ากับ10ตัวค่ะ ถ้าเป็นอย่างอื่นก็จะมีจำนวนเท่ากับ10นะคะลูกก็เท่ากับเลข10นะคะถ้าเป็นผลไม้ก็จะ เป็นผลไม้10ลูกนะคะก็จะเท่ากับ จำนวนเลข10นะคะทั้งหมดนี้นะคะก็คือค่าของ จำนวนนะคะ ค่าของจำนวนนะคะเด็กๆค่ะทีนี้นะคะครูจอยก็มีการบ้านมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ก็คือการบ้านเล่ม4นะคะการบ้านเล่ม4หน้าที่29นะคะเด็กๆค่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประ ตัวอักษร A ถึง Z นะคะ A ถึง C นะคะเด็กๆก็ไปลากเส้นตามรอยประเลยนะคะเด็กๆคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะใบงานของเรานะคะ เล่มนี้นะคะเล่มใบงานนะลูกนะใบกิจกรรมนะคะ หน้านี้นะคะเด็กๆคะ สาระย่อยเด็กๆก็เปิดไปดูเลยนะคะในหน่วยของสร้างฝันนักคิดสาระย่อยก็คือการนับจำนวนสิ่งต่างๆนะคะเด็กๆก็ได้นับจำนวนที่ครูจอยสอนไปแล้วนะคะเด็กๆก็ไปนับแล้ว ตรงกับตัวเลขอะไรนะคะนับได้เท่าไหร่ก็จะเท่ากับตัวเลขนั้นนะคะเด็กๆค่ะเช่น ข้อ1นะคะภาพหมูนี่นะคะเด็กๆก็ไปนับว่าหมูมีกี่ตัวนับ1 2 3 4 5เด็กแล้วเด็กๆก็มาดูเลข5อยู่ตรงไหนคะเด็กๆก็ เด็กๆก็ วงกลมไว้เลยค่ะ วงกลมเลข5เลยค่ะ เลข5อยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าให้นักเรียนวงกลมล้อรถล้อมรอบตัวเลขที่เข้ากับจำนวนนะคะ เรานับ จำนวน หมูได้5ตัวนะคะ เรานับจำนวนหมูได้5ตัว เราก็ไปดูตัวเลขไหนเลข5แล้วก็วงกลมนะคะ ข้ออื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆก็ไปนับนะคะ นับดูว่ามีกี่ตัวมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็จะตรงกับตัวเลขนั้นนะคะ เด็กๆคะทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการนับจำนวนหรือรู้ค่าของจำนวนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ ใน ครั้งหน้านะคะ ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูจอยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็เปิดดูคลิปหลายๆรอบได้นะคะลูก สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ